เฮ้ สวัสดี ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้จะมาพูดถึงหลายเกมอยู่ แต่หลักๆเอา Pal World ก่อนละกัน คืองี้ ผมก็คงจะสงสัยเหมือนกับใครหลายคนที่ยังไม่ได้เล่นไอ้ Pal World ว่ามันสนุกจริงหรือเป็นแค่แรงอวยไปไหน ใครก็พูดถึงมัน จะมาล้มโปเกมอนนู่นนี่นั่นโอ้ยสนุกสุดยอด ก็เลยไปลองเล่นหลังจากที่ตัวเกมมันปล่อยออกมาได้ สาม วันเล่นมาทั้งหมด สิบ ชั่วโมง ฉะนั้นก็จะพูดในมุมมองของผม มันก็จะต่างจากคนอื่นที่เขาอาจจะชอบมากๆ หรือไฮโคตรๆ ในมุมมองของผมเนี่ยที่ได้เล่น Craftopia มามากกว่า ร้อย ชั่วโมงเนี่ย ผมรู้สึกไม่แปลกใหม่สักเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นโปเกมอนเวอร์ชัน ARK มากกว่า ก็เหมือนกับ Craftopia ที่เป็นเซลดาเวอร์ชัน Minecraft ที่เราจะทำอะไรในโลกนั้นก็ได้ Pal World ก็เช่นกัน แต่สิ่งที่ผมไม่โอเค ไม่ใช่ว่าเกลียดนะ แค่ไม่โอเค ขัดใจตรงเรื่องของเสียง คือผมนึกว่าเมื่อเข้าเกมไปแล้วเนี่ย เราจะได้พบกับดนตรี เหมือนกับโปเกมอน เข้าใจไหม มีเพลงบรรยากาศต่างๆ แต่มันไม่มีเลย มันเงียบเงียบ เงียบจนชวนทำให้หลับ แถมอิสระมันก็สูงมาก เออ งงดิ อิสระสูงมากมันไม่ดียังไง คืองี้ ตอนผมเล่นโปเกมอนเนี่ย มันก็จะมีบอกว่าเราจะต้องไปที่ไหน ทำอะไรนู่นนี่นั่น เป็นตัวบ่งชี้ใช่ไหม แต่ระหว่างทางที่เราจะไปถึงเนี่ย เราจะทำอะไรก่อนก็เรื่องของเรา ก่อนเราจะไปถึงยิมนั้นยิมนี้ เราอาจจะไปตีมอนเก็บมอนก่อนก็ว่ากันไป แต่ Pal World เนี่ย มันให้อิสระสูงครับ คุณจะทำอะไรก็ได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนนะ ที่ไม่มีแนวคิดที่ว่าอยากจะจับไอ้นั่น อยากจะลองคาบไอ้นี่ อยากจะลองสร้างไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ ผมว่าไม่เกินสิบนาทีอ่ะคุณปิดเกมทิ้ง จริง มันเป็นอย่างไรที่อิสระมันสูง นี่ขนาดผมชอบเล่นเกมแนว Monster Hunter นะที่แบบไม่ต้องสนใจเนื้อลงเนื้อเรื่อง แค่ออกไปตีมอน craft ชุดแล้วก็ออกไปตีมอน มีคอนเทนต์เกมช่วงตอนจบแล้วก็ออกไปตีมอน แต่พอมาเล่น Pal World เนี่ยมันสนุก แต่ผมรู้สึกว่าผมรอให้มันปล่อยตัวเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาแล้วกัน และความรู้สึกของผมนะ ขอพูดกันแบบตรงๆว่า Pal World จะสามารถล้มโปเกมอนได้ไหม ผมรู้สึกว่ายังห่างชั้น คำว่ายังห่างชั้นเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของระบบเกมนะ ที่มันเยอะกว่าโปเกมอน แต่ผมรู้สึกว่าโปเกมอนเองมีเอกลักษณ์ มีบรรยากาศ แล้วก็มี เขาเรียกว่าไงเดีย ผมอธิบายไม่ถูก เขาเรียกว่ามีรสนิยมของมันที่เราเข้าใจได้ คือพอผมเล่น Pal World ผมก็รู้สึกว่า Pal World เนี่ยมัน มันไม่ได้มีความเป็นโปเกมอนทั้งหมดเลยนะ บางคนบอกว่ามันเหมือนโปเกมอนเป๊ะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ผมว่าคุณยังไม่ได้เล่น Pal World ก็คือ Pal World โปเกมอนก็คือโปเกมอน มันมีรสชาติที่ต่างกัน ถ้าถามผมเนี่ย รสชาติของโปเกมอนเนี่ย ก็คงจะเปรียบเสมือนอาหารที่แม่ทำ ที่กินกี่ครั้งก็อร่อย แต่ Pal World สำหรับผมเนี่ย มันก็คงเป็นอาหารตามสั่งร้านที่เราถูกใจ เวลาจะนึกอะไรไม่ออกเราก็กลับไปร้านเดิมวนไปวนมาซ้ำๆอย่างนี้ อันนี้สำหรับผมนะ แต่สำหรับคนอื่นไม่รู้ แต่สิ่งที่ Palworld เนี่ยมีแรงกระตุ้นให้กับโปเกมอนอย่างแน่นอนก็คือทำให้โปเกมอนเนี่ยต้องถีบตัวเองขึ้นมาสูงแน่ๆ เนื่องจากไอ้ค่าย Nintendo เนี่ยมันไม่มีคู่แข่งมานานแล้วเว้ย คือก็จะปะมาริโอปล่อยออกมา ต่อให้กูไม่ได้ Game of the Year แล้วไง ยอดขายปังอยู่ดีมาริโอคาภาคล่าสุดอะเห็นปะ Easy Zelda เอาไม่ใช่รางวัลแล้วไง ยอดขายทะลุ ฉะนั้นมันแทบไม่แคร์ แต่พอมี Palworld ออกมาเนี่ย แน่นอน แฟนเกมโปเกมอนก็ไปเล่นกัน มีทั้งคนชอบแล้วก็มีทั้งคนเกลียด สิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันผลักดันได้เนี่ยก็คือทำให้เกมมันดีขึ้น รู้ไหมตอนที่ไอ้โปเกมอนภาค Scarlet ไม่รู้อ่านถูกหรือพูดถูกหรือเปล่านะ มันออกมาผมคาดหวังว่ามันจะต้องสนุกเหมือนภาค Let's Go Eevee หรือ Let's Go Pikachu แต่พอได้เล่นแล้วผมรู้สึกว่า ผมไปเล่นไอ้ภาคอาเซอุสยังสนุกกว่าอีกระบบมันควบคุมยุ่งยากมากอะ่ะทำไมไม่ทำง่ายๆ คือถ้าจะปาบอลไปเพื่อให้มอนไปตีเหมือนภาคอาเซอุสก็ปล่อยให้มันตีไปสิ จะต้องมีการล็อกเป้าหมายมีตีนู่นตีโอ้ผมว่ามันมันยุ่งยากอะ่ะ ฉะนั้นผมมองว่า Palworld จะทำให้โปเกมอนผลักดันไปข้างหน้าทำตัวเกมให้มันดีขึ้น เหมือนตอน Let's Go Pikachu และ Let's Go Eevee ที่มันแปลกแตกต่างไปเลย ผมไม่ใช่เซียนโปเกมอนนะ ผมเล่นเพราะผมอยากเล่น เหมือนกับ Palworld ผมเล่นเพราะผมอยากเล่น และได้ลองแล้ว สิบ ชั่วโมง สนุกสุดยอดถ้าถามว่าให้เป็นคะแนนเนี่ย ตอนเนี้ยผมให้ เก้า เต็ม สิบ อีกหนึ่งคะแนนที่หักไปก็คือเรื่องของบรรยากาศเรื่องของความอิสระที่ผมรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่มีแรงดึงดูดอะไรกับมันเลย ก็อย่าไปเล่นดีกว่า รับแน่นอนเชื่อผม แน่ๆ อันนี้ความรู้สึกของผมนะครับ ไม่ได้ว่าใครใครสนุกก็อันนั้นก็เรื่องของคุณ ผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าความรู้สึกของผมเนี่ยมุมมองมันเป็นยังไงอะนะ ต่อมา Call of Duty ภาค สาม ว้าว คือตอน Modern Warfare สอง ผมรู้สึกสนุกกับมันชอบมากๆ แต่พอได้ไปเล่นภาค สาม ผมรู้สึกดิ่งลงเหว <laughs> คือยังไงดีอะโอเค คนอื่นอาจจะด่าในประเด็นของเนื้อเรื่องที่แม่งโคตรสั้น สั้นซะยิ่งกว่าการเล่น Resident Evil สาม แล้วเก็บให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะอีก แต่ผมกลับรู้สึกว่าไอ้ที่ผมอยากจะด่าจริงๆคือ ระบบของภาค สาม เว้ย คือผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันโมเมน Modern Warfare ที่ผมรู้จัก ตอน Modern Warfare ภาครีเมคออกมาภาคหนึ่งและสองเนี่ย ผมว่าระบบมันดีนะ Vanguard ที่ว่าห่วยก็ยังสนุกกว่าภาคนี้ แต่พอมาภาคสามเนี่ย ผมรู้สึกแบบขมวดคิ้วอ่ะ แบบ The Rock อ่ะ อีอีหยังมันมันทำอะไรลงไปใน Modern Warfare ภาคสาม คือผมไม่สามารถอธิบายออกมาในคลิปนี้ได้ทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นคลิปรวมพูดเฉยๆ เดี๋ยวผมค่อยแยกออกมาเป็นประเด็น แต่ผมรู้สึกว่ามันห่วย มันห่วย ถึงแม้บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยระบบปืนมันดีกว่า Battlefield อ่ะก็ก็ถูก จริงๆไอ้ Call of Duty เนี่ยมันปล่อยเกมกี่ภาคออกมาเนี่ยระบบปืนมันดีกว่า Battlefield อยู่แล้วเรื่องการยิงอะนะ แต่ผมรู้สึกว่า multiplayer ในภาคเนี้ย เอาจริงไปเล่นสองศูนย์สี่สองยังสนุกดีกว่า หรือว่าจะกลับไปเล่นไอ้ Modern Warfare ภาคสอง Remake ก็ยังสนุกกว่าอีก คือไม่รู้ดิพอเล่นภาคภาค Modern Warfare สาม Remake ปุ๊บแล้วผมกลับไปเล่นภาค Cold War ดีกว่า เออ สนุกกว่าเยอะเลย มันมันดู มันดูไม่เป็นแบบเนี้ย มันสำหรับผมมันดูโล่งๆ มันดูแบบแปลกๆอ่ะ มันดูไม่สนุกอ่ะ แต่มันอธิบายออกมาไม่ได้เพราะมันเยอะเกิน เอาเป็นว่าสำหรับผมนะ ถ้าคุณคิดจะซื้อ Modern Warfare ภาคสาม Remake มานั่งเล่น ให้มันเป็นเกม multiplayer shooter shooting ชุดอะไรก็ตามของคุณน่ะ <laughs> ไปไปซื้อเกมอื่นครับ ไปซื้อไอ้ภาคสองน่าจะสนุกกว่า หรือรอลดราคาซื้อพวก Vanguard หรือ Cold War เนี่ยก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ เชื่อผมปืนสวยกว่าอะไรสวยกว่า ยอดเยี่ยมกว่าด้วยครับ ลองคิดดูกระแสแม่งโคตรเงียบ ปกติผมจะเจอทั้งวันเลยนะไอ้ Modern Warfare เนี่ย เวลามันปล่อยภาคใหม่ออกมา เล่น multiplayer แล้วผมจะต้องกลับไปเล่น แต่ภาคนี้คือเงียบมากครับ โคตรเงียบ มาถึงเกมสุดท้ายที่ผมจะพูดถึง Baldur's Gate สาม ว้าว เป็นเกมที่มีประเด็นในต่างชาติครับ เพราะเขามองว่า Baldur's Gate สาม เหมือนเกมมือถือที่ผลัดกันตี Spider-Man ควรได้มากกว่า คือตรงนี้ผมขออธิบายมุมมองของผมก่อนแล้วกันนะ ในมุมมองตอนแรกที่ยังไม่เล่นเนี่ย ผมก็รู้แหละว่าไอ้ผู้สร้าง Baldur's Gate เนี่ย มันเป็นคนที่เคยสร้างเกม Dragon Age Origin ที่ผมโคตรชอบโคตรรัก รักชิบหายและหวังว่าจะมีช่อง YouTube สักช่องหนึ่งอ่ะทำคลิปเกี่ยวกับ Dragon Age แต่ก็ยังไม่เจอครับ ยังไม่มี เลยกะว่าวางโปรเจกต์ใหญ่ไว้แล้ว ว่าจะทำเองซะเลย ตอนนี้ก็เริ่มไปได้สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะเรื่องแม่งโคตรเยอะ ทั้งอ่านทั้งแปลทั้งเล่น โอ้โห แม่งเยอะมากครับ เอาไปว่ากลับมาเรื่อง Baldur's Gate สาม ก่อน ด้วยความที่ผมก็เล่นเกมแนวนี้อยู่แล้ว ก็รู้แหละว่าระบบมันดี ไอ้คนสร้างมันเทพ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเทพขนาดถึงขั้นที่ว่าจะได้ Game of the Year แซง Spider-Man God of War ไม่ใช่ดิ God of War ไม่เกี่ยวช่างแม่ง ผมพูดผิด พอได้ลองไปเล่นเนี่ย ไอ้คำถามพวกนั้นเนี่ยหายไป แต่มันไม่ได้หายไปทั้งหมดนะนะ ตอนแรกที่เล่นประมาณ สิบ ชั่วโมงแรก ผมเล่นแบบยังไงเดียเล่นแบบ play safe ครับ เล่นแบบเอ้ยจะต้องทำไอ้นั่นให้ได้ อันนี้จะต้องสำเร็จ แล้วก็มีความเป็น อาร์ พี จี เดิมๆ ด้วยความที่ผมอยู่กับเกม อาร์ พี จี มาตลอดอย่าง Witcher อ่า แล้วก็ Dragon Age ส่วนใหญ่เวลาเราเจอมอนเนี่ย ถ้าไม่ใช้อาวุธพิเศษ ไอเทมพิเศษ เราก็จะต้องตีสู้กับมอนใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็น่าเบื่อ ตอนเล่น Baldur's Gate สาม นะ สิบ ชั่วโมงแรกของผม ก็คือมีแต่ตีกับตี ใช้เวทนู่นนี่นั่น แต่พอผมเลิกที่จะใช้รูปแบบเดิมๆ เริ่มคิดพลิกแพลง ผมก็เริ่มสนุกมากขึ้น เช่น กูขี้เกียจสู้กับมึงว่ะ ผลักแม่งลงเหวเลย กูขี้เกียจจะเข้าอีเวนต์นี้ก็ง่ายๆ <laughs> ฆ่าแม่งทิ้งตรงนั้นแหละ จบ จบข่าว คือเราเลือกได้ว่าเราจะทำอะไร หรือเราจะเป็นอะไร มันมีทางเลือกให้เราเยอะมาก วิธีก็เยอะเช่นกัน เออ จนผมรู้สึกว่า ว้าว มันเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆ แต่ไอตอน สิบ ชั่วโมงแรกเนี่ย ผมโหยหา Dragon Age นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันมันก็เดิมๆ เพราะตอนนั้นยังยังไม่ได้เล่นอะไรแปลกใหม่ มีแต่ตีกับตี พอไปโหลด Dragon Age สามภาคกลับมาเล่นทั้งนั้นแหละครับ ผมเลยรู้สึกว่า อืม Baldur's Gate สาม สุดยอดครับ ถึงแม้ต่างชาติเขาจะให้เรื่องฉากมีอะไรกันก็เถอะ แต่สำหรับผมนะ ผมรับไม่ได้อย่างเดียวเลยตลอดการเล่น Baldur's Gate สาม คือสิ่งที่ผมทำผิดพลาดมากที่สุดครับ คือทุกการกระทำมันมีผลที่ตามมาเว้ย แต่ก็ไม่คิดว่ามึงจะทำอย่างนี้ ไอ้ โอ้โหแม่งลั่นเลย คือใน Baldur's Gate สามอันนี้มี spoil นะ มันจะมีอยู่ภารกิจหนึ่งครับ เป็นภารกิจช่วยหมา มันเป็น quest แหมพูดซะยิ่งใหญ่เลย เป็น quest ที่เราจะไปเจอหมาที่มันเฝ้าเจ้าของ เราก็จะสามารถช่วยมันกลับค่ายได้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมี quest หนึ่งจำชื่อไม่ได้เพราะผมไม่ได้สนใจเพราะแม่งเกลียดแม่งชิบหายเลย รู้แค่ว่ามันเป็นหนึ่งในปาร์ตี้เราเหมือนกัน มันสามารถแปลงร่างได้เป็น druid นะครับ เออ ซึ่งอ่าด้วยความที่ตอนสิบชั่วโมงแรกอะผมเป็นคนดีเว้ย ต้องทำอันนั้นอันนี้ให้สำเร็จภายในเกม ก็ไปช่วยมัน เออ มันเรียก orc ปะ orc หรือกอบบินอ่ะเอาเป็นว่าผมเรียกมันกอบบินแล้วกัน ไปช่วยออกมาจากไอ้ค่ายกอบบิน แล้วแน่นอนครับ ก็เล่นไป ตลอดสิบชั่วโมงเล่นไป ถึงจุดหนึ่งครับ อยู่ดีไอ้ druid ที่ผมช่วยมา แม่งแดกหมากู มันคลั่งและแดกหมา แล้วมันไม่รู้ตัวเองว่ามันแดกหมาเข้าไป แล้วผมแบบ มึงทำอะไรลงไป มึงทำอะไรลงไป คือกูไม่สนกูฆ่ามันทิ้งตรงนั้นเลย คือแบบโอ๊ยบ้าบอมากครับ และหลังจากที่เริ่มเบื่อจากการหมาในเกม เบื่อการต่อสู้เดิมๆ เพราะเอาแต่ตีตีตีใช่ไหม ก็เริ่มที่จะลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็ครั้งที่สองที่เริ่มเนี่ย ผมเล่นเป็น Paladin นะครับ แล้วตรงนี้แหละที่ทำให้รู้ว่าเกมแม่งลึก เพราะผมได้เจอ skill หนึ่งที่มันชื่อว่า Speak with Animal คุยกับสัตว์ ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเอาไปใช้ในการต่อสู้นะ คุยกับสัตว์ในการต่อสู้แล้วทำให้มันไม่ตีเราเอ้ยแต่มันไม่ใช่เว้ย คือพอผมมี skill นี้เดินไปคุยกับหมาตัวเดิมตอนต้นเกม แม่ง พูดได้แล้วแม่งก็บอกว่า
Keep moving, stranger.
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้เจ้านายกู
Quietly.
เจ้านายกูนอนอยู่นะ คือแบบผมทึ่งมาก แล้วมันไม่ได้มีรายละเอียดตรงนี้แค่ตรงเดียวเว้ย มึงคุยกับสัตว์ได้ทุกตัว เออ แล้ว trick ต่างๆ หลายอย่างแบบ แล้วมันจะมีอยู่ quest หนึ่งอะที่ผมแบบอึ้งมากกับวิธีคิดของคนเล่นใน YouTube ผมไปเจอมา มันจะเป็น quest ที่เราไปเจอกลางป่าครับช่วง act หนึ่งเลย เป็น quest ที่มันจับตัวผู้หญิงคนหนึ่งไป แล้วทำสัญญาอะไรกันสักอย่างแล้วเราไปเจอใช่ไหมมันจะมีสองทางเลือกก็คือ เราจะมอบดวงตาหรือทำ quest อะไรสักอย่างให้มัน หรือว่าเราจะฆ่ามันใช่ไหมซึ่งไอ้การจะฆ่ามันเนี่ย พอเริ่ม turn ปุ๊บอ่ะมันจะล่องหนครับ wind walk ไปเลย ต่อให้เราไปเอาดวงตามองเห็น wind walk มาเนี่ย มันก็จะมี skill ที่สามารถป้องกันการมองเห็นอีกทีหนึ่งทำให้มองไม่เห็นอีก แต่พอไปเจอมันใน YouTube ว่าฆ่าอีเนี่ยมันง่ายมาก มึงก็แค่เอาถังระเบิดอ่ะมาวางรอบตัวมัน แล้วมึงก็ยิงมัน ยิงถังระเบิด ตุ้มจบ ไม่ต้องสู้ยาก ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ quest ก็จบง่าย easy ไม่ต้องมีใคร เพราะถ้าเราปล่อยมันไปช่วงประมาณ act สอง act สามมันก็จะโผล่มาอีก แล้วก็ฆ่าผู้บริสุทธิ์อีกไม่แบบหลายอย่างคือเยี่ยม หรืออีก quest หนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันครับ ทุกครั้งที่กลับมาเล่น act หนึ่งเนี่ยก็คือ quest ในเหมือง เป็น quest ที่เราจะหาทางระเบิดก้อนหิน ตัวที่มันหลุดออกมา มันชื่อ N A R E ผมเรียกว่านาลีแล้วกัน หรือเปล่าวะจำชื่อไม่ได้ รู้แค่ว่าผมทุกครั้งที่ผมเจอมันอ่ะมันจะมีอยู่สามหัวข้อ คือเข้าร่วมกับมันฆ่าคนแคะไอ้พวก dwarf ทั้งหลายนะ แล้วก็ฆ่าทาสที่อยู่ตรงนั้น คือมันเป็นมันเกมนี้มันมีประเด็นการเหยียดเยอะอะเออซึ่งถ้าเกิดเราเลือกที่จะฆ่ามันเนี่ยก็จะมีสองแบบอีกฆ่ามันเพื่อมอบบางอย่างให้กับคนแคะหรือฆ่ามันหรือไม่เข้าฝักฝ่ายใดแต่ช่วยทาสหรือช่างแม่งมันกูจะฆ่าทั้ง <laughs> ทุกฝ่าย คือมันจะเป็นประมาณนี้เลย แต่ทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ยผมก็จะเลือกช่วยทาสในเกมนะ เพราะว่ารู้สึกสงสารนะครับ คือแบบมันเหยียดกันหนักมากแบบเหยียดเหยียดเหยียดกันสุดๆเลย โคตรเหยียดเลยแล้วบางตัวละครก็แบบสงสารสงสารไม่รัด บาง quest บางวิธีการสู้ก็ทำให้เราคิดต่างออกไป บางครั้งอาจเราอาจจะคิดว่าเกมอื่นแค่ตีตีตีหรือโยนระเบิดโยนอะไรเหมือน The Witcher นะ คือผมไม่ได้ว่าเกมมันไม่ดี แต่ Baldur's Gate มันไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว มันไปวิธีคิดมันไปอีกแบบหนึ่งแล้ว วิธีสู้ในหนึ่ง turn เนี่ยมันมีหลายแบบหลายวิธี หรือถ้าขี้เกียจใช้อาวุธอาจจะเอาเพื่อนของคุณเองเนี่ยไปโยนใส่ศัตรูก็ได้ สร้าง damage ได้เช่นกันอ้าวงงทำได้ด้วยเหรอทำได้ เนี่ยแหละครับคือ Baldur's Gate แล้วผมก็หายสงสัยว่า ทำไมมันได้รางวัลแทนที่จะเป็น Spider-Man เพราะ Spider-Man มันยังคงยอดเยี่ยม แต่ มันไม่มีอะไรที่แปลกใหม่ แต่ Baldur's Gate มันข้ามขั้นไปแล้ว ข้ามขั้นในรูปแบบการเล่น การไขประตูเป็นเกมอื่น ถ้าไม่พังเข้าไปก็ต้องพลิกล็อก แต่เกมนี้มีวิธีการเข้าประตูหนึ่งบานหลายวิธี คุณจะทำยังไงก็ได้ มันแล้วแต่จินตนาการของคุณ ถ้าทำแล้วสำเร็จก็คือสำเร็จ มันไม่ได้เรียกว่าบั๊กด้วยซ้ำ เพราะมันอยู่ที่วิธีการเล่นของคุณล้วนๆ ไว้เดี๋ยวผมจะมาแยกย่อยทั้งสามเกมอีกทีหนึ่งนะครับ